เป็นรอบอะไรยังไง
ครับก็วันวันนี้เป็นเป็นรอบแรกนะครับ
ค่ะเป็นเป็นเป็นการจัดรอบอะไรยังไงคะ
เอ่อหมายถึงว่าวันนี้เป็นการเป็นการจัด
เป็นรอบใช่
รอบ ครับเป็นเป็นการจัดเอ่อประกวดขวัญใจใช่ครับรอบแรก
ขวัญใจ งานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การแบบว่ามีผู้คนให้ความสนใจเยอะมากเลย
ครับผม ก็เอ่อต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆท่านนะครับ เหมือนเดิมให้ความเหนียวแน่นกับราชบุรีนะครับ ขอบคุณน้องๆที่วันนี้โอ้โห น่าจะนอนกันน้อยๆทุกคนเลย มามาเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเลยครับผม ครับ แล้วก็เอ่อ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนตลอดเวลาครับผม วันนี้งานประสบความสำเร็จมากครับ
วันนี้เรามีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างคะ
คือจริงๆวันนี้ผมให้ น้องๆที่ได้นี่คือเป็นคะแนนเพียวๆเลยนะครับ ครับ เป็นคะแนนล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ
คะแนนล้วนๆก็คือคะแนนมาจากคณะกรรมการใช่ไหมคะ
มาจากกรรมการทั้งหมดห้าท่านครับผมครับ ก็จะ
กรรมการมาจากไหนอะคะ
กรรมการนี่วันนี้จะมีเอ่ออดีตอดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ใช่ไหมครับหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ DID หนึ่งท่าน แล้วก็บูธสองท่านนะครับ แล้วก็มีเอ่อจากสปอนเซอร์อีกหนึ่งท่านที่เป็นชุดว่ายน้ำครับผม
อย่างน้องๆแต่ละคนอยากให้แนะนำตัวแล้วก็ตำแหน่งที่ได้หน่อยค่ะ ดังนิดนึงนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ แป้งร่ำวรวรันลีลหะสุวรรณ เอ็ม จี อาร์ บี อาร์ หนึ่งศูนย์ ค่ะ วันนี้นะคะ แป้งร่ำก็ได้รับรางวัล Popular Vote จากขวัญใจบูสนะคะ
สวัสดีค่ะ ออมอลิสาสุกายนะคะ วันนี้ออมก็ได้รับเป็นรางวัลขวัญใจจาก DID Clinic ค่ะ
ค่ะพนิดาเหมธาดาธนกุลค่ะ รางวัลที่ได้วันนี้ก็คือเป็น Best Swimsuit ขวัญใจบูธค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนี้
เออก็ตื่นเต้นค่ะ ตอนที่เดินหรือว่าตอนที่ได้รับรางวัลก็รู้สึกว่าเสียงเชียร์เยอะมากค่ะ ทุกคนแบบมีส่วนร่วมแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่างเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
หนูเห็นกองเชียร์ข้างล่างเยอะมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองค่ะ แต่พอเห็นเชียร์ขึ้นมาว่าเบอร์ห้าเบอร์ห้าหนูก็อ๋อ งั้นหนูก็มั่นเลยค่ะ หนูเองค่ะ
ค่ะก็ส่วนตัวแป้งร่ำนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เป็นขวัญใจ แต่ว่าต้องขอบคุณทุกแรงโหวตนะคะ แล้วก็คะแนนจากคณะกรรมการด้วยค่ะ ที่เลือกหนูเป็นขวัญใจบูธนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างตอนนี้จะเหลืออีกกี่รอบอะคะมิสแกรนด์
เอ่อเหลือเป็นเป็นเอ่อรอบถัดไปเป็นเป็นรอบยังเป็นรอบการเก็บคะแนนอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ แล้วก็เอ่อ grand final เนี่ยจะเป็นวันที่ สิบแปด มกราครับ
จะมีการเก็บตัวไหมคะ
มีมีครับผม เพราะว่าเอ่อในปีนี้เนี่ยทางแกรนด์ใหญ่เนี่ยเขาอยากจะให้เรา อยากจะให้มิสแกรนด์ที่ได้เข้าไปเนี่ยเอ่อมีความสามารถในเรื่องของ เอ่อการแสดงนะครับ ก็หลังจากวันนี้ไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเริ่ม เริ่มทำการฝึกฝึกซ้อมแล้วก็เพื่อเพื่อรอบต่อๆไปครับ เอ่อรอบต่อๆไปเนี่ย เอ่ออาจจะไม่ได้เดินอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีการเอ่อ เต้นร้องเพลงด้วยเนาะมีเต้นด้วยใช่ครับ จะพยายามทำทำโจทย์ในตามตามแกรนด์ใหญ่ให้ได้ครับ
อย่างวันนี้ค่ะ น้องๆทำเต็มที่มากแต่ละคนคุณจินในฐานะพีดีหนักใจไหมคะ ต้องเลือกแบบสุดท้ายแล้วก็ต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียว
ใช่ครับเมื่อกี้ตอนตรวจคะแนนนี่โอ้โหผมแบบ เฉือนกันเฉือนกันแต้มเดียวอะครับเรียนนำตรงเลยหนักใจครับหนักใจครับเพราะว่าทั้งสิบท่านเนี่ย เออเขาเขาเตรียมความพร้อมมาแล้วเขาก็มีมีมี มี passion ในการทำงานจริงๆครับ ครับ ก็ยินดีกับผู้ที่เข้าเข้ารอบในวันนี้เอ่อผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้แล้วก็เอ่อสำหรับอีกเจ็ดท่านที่เหลือเนี่ยเราก็ยังอยากจะให้เขาเอ่อ ช่วยในรอบต่อๆไปด้วยครับ
เห็นว่าวันนี้รางวัลคือห้าสิบบาทเลยใช่ไหมคะ
เออวันวันนี้ไม่ไม่ใช่ครับวันนี้เป็นเป็นรางวัลย่อยครับเป็นรางวัลย่อยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอบถัดไปเนี่ยเอ่อสปอนเซอร์ใหญ่ละเป็น เจ บี เนี่ยน่าจะเป็นรางวัลหลากหลายหลายหมื่นนะครับแล้วก็วันวัน final เนี่ยเอ่อก็คุยคุยกับพี่ๆสปอนเซอร์เนี่ยก็รวมทุกรางวัลน่าจะไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอนครับผม ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากในรอบต่อไปค่ะ ว่าจะได้เห็นอะไรยังไงวันที่เท่าไหร่กันบ้าง
ครับ อ่ะช่วยพี่พูดบ้าง
ได้ค่ะก็พี่ๆค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามชมนะคะ แล้วก็เชียร์มิสแกรนด์ราชบุรีนะคะ ในรอบต่อไปก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ยังไงก็ติดตามพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ราชบุรีทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวช่วยพูดหน่อยครับ ช่วยกันช่วยกัน ของวันที่ final ด้วยไง
ค่ะก็ขอฝากวัน final ด้วยนะคะ เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมค่ะ ก็จัดที่มัน มันติคาโลค่ะทุกคนก็ฝากมาเชียร์แล้วเป็นกำลังใจให้สาวงามพวกเราด้วยนะคะ ทั้งสิบท่านด้วยนะคะ
อ่ะหนูขอกำลังใจแม่แม่นางงามก็ได้อะ
ค่ะยังไงก็ ขอกำลังใจสำหรับผู้เข้าประกวดทุกคนเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจทางพี่ดินพีดีทางกองประกวดทุกคนด้วยร่วมให้กำลังใจหรือว่าติดตามได้ทางเพจมิสแกรนด์ราชบุรีค่ะ